และกระโดดนะครับกางแขนกางขาสะบัดหน้าขึ้นเลยที่และ ค้าง5นะครับ และบิดแขนครับผมที่ และ6นะครับผมหัวก็จะเอียงตามด้วยนะและกางแขนครับผมที่7หันขวาที่และ มือขวาจับหัวมือซ้ายเท้าเอวนะครับ จากนั้นให้บิดนะครับปลายเท้านะไปทางด้านซ้ายนะครับเข่าก็จะชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับที่ และเอามือนะครับประกบทางด้านซ้ายนะครับที่แปะ และดึงเข้ามาครับผมอยู่ที่ท้องนะที่1พร้อมกับเดินย่ำที่2 3 4และกระโดดนะครับผมกางแขนกางขาที่5พร้อมกับหัวสะบัดไปทางด้านซ้ายและหมุนหยุดที่6นะครับและค้างไว้รอจังหวะครับผมมือขวา มาประกบที่ซ้ายที่จังหวะที่7นะครับ และยืดตัวตรงกางแขนที่และสลับครับผมมือซ้ายชนมือขวาที่แปะ จากนั้นครับผมกระโดดมือซ้ายอยู่ตรงคอนะครับช้า1และค่อยๆนะครับลูดไปทางด้านซ้ายนะครับผมที่2และยกขึ้น3และสะบัดลงครับผมพร้อมกับย่อลงกลางขาเอียงคอด้านซ้ายครับผมที่4และกระโดดขึ้นตัวตรง5และเก็บแขนเร็วครับผมมือขวาชูขึ้นเลยที่6ลงที่และปาดด้านซ้ายครับผมที่7และปาดด้านขวาที่และ ชี้ไปข้างหน้าแปะ